แต่แน่นอนนะครับถึงแม้เรายังไม่ได้นายก ในขณะนี้แต่ที่เราได้แล้วเรียบร้อยก็คือสสกับสวนะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นในยามปกตินะฮะคุณผู้ชมสวเนี่ยก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบอยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยสวพิเศษมากๆก็คือมีบทบาทเข้ามาถึงขั้นร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีกับสสได้ด้วย
อืม อืม ตามบทเฉพาะกาลมาตรา สองเจ็ดสอง
อืม อืมซึ่งบทเฉพาะกาลก็จะหมดปีหน้าแล้ววาระของสวชุดนี้เหลือแค่ปีเดียว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของสสและสววันนี้เราเปิด เงินเดือนให้ดูดีกว่า
อืม
นะเปิดเงินเดือนค่าตอบแทนของตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะฮะตามหลักแล้วเขาได้เท่าไหร่กันบ้างคุณผู้ชมลองดูนะฮะ คือทีมข่าวก็สำรวจข้อมูลอันนี้เนี่ยมาจากทางเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการนายกปรับปรุงล่าสุดปีหกสอง เอาเรื่องมานายกก่อนกันเลยก็ได้ฮะตำแหน่งสูงสุดแต่ยังไม่ได้นะแต่ถ้าใครมาเป็นนายกเนี่ยเงินเดือนจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น รวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้คือนายกส่วนรองนายกก็ลงมานิดเดียวฮะ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย รวมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนรัฐมนตรีล่ะกระทรวงต่างๆเขาได้เงินเดือนกันเท่าไหร่ เงินเดือนรัฐมนตรีนะฮะ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาทบวกเงินประจำตำแหน่งอีก สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ก็รวมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทส่วนรัฐมนตรีช่วยก็ลดหลั่นลงมาที่ เจ็ดหมื่นสองพันหกสิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รวมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาท แล้วนี่ยังไม่นับสวัสดิการที่เขาจะได้อยู่แล้ว
ครับ
สามารถที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลให้กับตัวเองและครอบครัวได้ตามที่จ่ายจริงทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนแล้วก็จะมีค่าเดินทางใช่ไหม ค่าเบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุมอ่า
อืม
เบี้ยประชุมมีค่าโทรศัพท์ค่าเครื่องแต่งกายตามระเบียบอันนี้ก็คือในส่วนของระดับบริหารนะ ผมสลับไปดูอย่างที่บอกฮะสสและสวล่ะแตกต่างจากตำแหน่งบริหารมากน้อยแค่ไหนไปดูนะฮะเริ่มจากประธานสภาก่อน ประธานสภาเงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตามที่ขึ้นนี้นะครับเงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น รวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่วนรองประธานก็ลดหลั่นลงมาฮะ เจ็ดหมื่นสามพัน นะเงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย รวมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ส่วน ผู้นำฝ่ายค้านนะฮะผู้นำฝ่ายค้านที่เท่ากันกับรองประธานสภา
อืม เท่ากันเป๊ะเลย
เท่ากันเลยนะฮะส่วนสสคุณผู้ชมฮะสส เงินเดือน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนี่เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นสองพัน กว่าบาทรวมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทอันนี้คือสสให้เห็นภาพรวม
จริงๆก็เงินรายได้รวมก็ใกล้เคียงกัน
คือจริงๆก็ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงไม่ได้ไม่ได้ถึงกับแตกต่างกันมากมายอะไรสวเป็นยังไงฮะ
ครับ
ถ้าขึ้นสวมาคุณผู้ชมครับ ก็ไม่ได้ต่างกันเหมือนกันนะฮะคือคืออยู่ในระดับที่ไล่เลี่ยกัน ประธานวุฒิสภาเนี่ยนี่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าบาท เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นห้าพัน กว่าบาทรวมเป็นเกือบแสนสอง รองประธานวุฒิสภาอ่ะรวมเลยก็แล้วกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ไล่มาสวสวเนี่ยเงินเดือน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นสองพัน กว่าบาทรวมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาทคุณผู้ชมจะเห็นไหมเงินเดือนสสสวเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากแล้วสวก็จะได้สวัสดิการเหมือนกันเลยทั้งค่ารักษาพยาบาลค่าเดินทางเบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุมค่าเครื่องแต่งกาย ต่างกันจุดเดียวฮะ
ครับ
คือ รอบนี้สสมาจากการเลือกตั้งของประชาชนอยู่แล้วแต่สวเนี่ยเขามาจากการสรรหา
อื
ซึ่งการสรรหาเนี่ย
ม
ก็จะสามารถแยกย่อยไปอีกว่าอ่ะสัดส่วนที่มาจากการ คัดสรรตามอาชีพอะไรต่างๆโดยตำแหน่ง
อาชีพ ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นสำคัญที่แตกต่างในรอบนี้มากๆก็คือสว
อืม
มีอำนาจ
ใช่
ถึงขั้นร่วมเลือกนายกได้
ที่มาทางเข้าต่างกันแต่ณตอนนี้นะปีนี้ขวบปีนี้อำนาจนี่เรียกว่าพอๆกันกับสสเพราะร่วมโหวตนายกด้วยกันนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ